สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อย่าขึ้นไปเด้ออย่าขึ้นไปเด้ ไม่ให้ขึ้นนะคะเอานางแบบยิ้มเอานางแบบยิ้มยิ้มอ่ะยิ้ม เออเอาถ่ายรูปก่อนเอออย่าขึ้นไปนะกับแก้นะกับแก้นะอืมอืมอืมกับแก้อืมกับแก้ลูกกับแก้ อย่าขึ้นไปนะ no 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 นะ no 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 จ้าเอานั่งลงนั่งลงเออนั่งลงนั่งลงเอานางแบบยิ้มสวยค่ะเออนางแบบยิ้มเอาเอาน่ารักน่ารักน่ารักทำยังไง น่ารักก่อน ฮึดอ๋ออ่ะอันนี้อ่ะอ่ะนางแบบอ่ะนางแบบถ่ายเลยนะ อ่ะอ่ะเอายิ้มสวยน่ารัก อ่า โอ้โอ้โอ้ เออป๊าป๊าไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่อย่าขึ้นไปนะ มีแต่กับแก่นะ ลงมา ลงมา กับแก่ อืม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ